อีกคู่หนึ่งข้ามไปที่ศึกลาลิก้าของสเปนนะครับแข่งตีสองแอตเลติโก มาดริดเจอกับเซลต้า บีโก้
ทีเด็ดทุกแมตช์ แอท เอ ดี แปดแปดแปด
สองทีมที่ผลงานถือว่าใกล้เคียงกันมากเมื่อเริ่มต้นฤดูกาลผ่านไปเจ็ดนัดต่างก็มีเจ็ดคะแนนเหมือนกันโดยที่ผลงานเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วแอตมาดริดของซิโมเน่ทำได้ดีกว่านะครับเป็นเจ้าถิ่นชนะสองต่อศูนย์ไปเยือนก็บุกไปเฉือนเอาชนะเซลต้าได้สองต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าเจอกันนัดนี้แอตมาดริดน่าจะมีความอ่อนล้าจากเกมกลางสัปดาห์เพราะว่าต้องเล่นในถ้วย ยู ซี แอล แล้วก็บทบี้กับทีมเยือนอย่างปอร์โต้จากโปรตุเกสได้อย่างสนุกมาทำประตูกันในช่วงทดเวลาทั้งสามลูกนะครับโดยท้ายที่สุดแล้วเป็นแอตมาดริดที่เล่นเป็นเจ้าถิ่นเฉือนชนะสองต่อหนึ่งได้ประตูชัยจากกริสมันในช่วงทดเวลานาทีที่สิบ สิบเอ็ดโน่นเลยนะครับส่วนเซลต้าสองนัดหลังในลาลีกาถือว่าผลงานยอดเยี่ยมเอาชนะได้ทั้งสองนัดไปเยือนชนะ คิโรนาแล้วก็เล่นในถิ่นเอาชนะกาดิสได้สามต่อศูนย์เลยนะครับถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนัดนี้แอตมาดริดมีผู้เล่นเจ็บต่อเนื่องจากสุดสัปดาห์แล้วก็กลางสัปดาห์ทั้ง คุณย่าทั้งเลมาซาวิชแล้วก็เลกิลอนนะครับนี่เป็นกำลังสำคัญของเจ้าถิ่นเลยนะครับส่วนเซลต้าจะไม่มีนักเตะโปรตุเกสอย่างปาเซนเซียนะครับที่มีอาการบาดเจ็บก็น่าจะไม่ส่งผลกระทบอะไรนะครับเชื่อว่าทางคูเด้โค้ชชาวอาร์เจนตินของเซลต้าน่าจะมีผู้เล่นมาทดแทนได้โดยเฉพาะยาโกอัสปาสนี่ยิ่งเก๋ายิ่งแก่ยิ่งประสบการณ์เยอะสี่นัดทำได้ถึงห้าประตูนะครับสำหรับยาโกอัสปาสอดีตผู้เล่นที่เล่นอยู่กับเซลตาและไปเล่นกับเซบีย่าสามสิบห้ายังแจ๋วนะครับน่าจะเป็นกองหน้าตัวอันตรายของแอตมาดริดเลยนะครับแต่ว่าแอตมาดริดเองก็มีผู้เล่นแนวรุกทั้งชาวเฟลิกซ์กริสมันคอเรีย คุณย่าเจ็บก็ยังมีโมราต้าอีกคนหนึ่งนะครับโมราต้าสี่นัดทำไปสามประตูเกมน่าจะออกสนุกนะครับแอตมาดริดหวังที่จะคว้าสามคะแนนอีกนัดหนึ่งเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาสองนัดหลังในลาลีกาก็ถือว่าทำได้ดีได้สี่แต้มจากเฉือนชนะบาเลนเซียแล้วก็เสมอกับเรอัลโซซิดัดนะครับก่อนหน้านั้นไปแพ้บีอาร์เอลศูนย์ต่อสองนะครับเล่นในถิ่นแท้ๆเลยนะครับก็ท้ายที่สุดแล้วยังมองไปที่ เจ้าถิ่นครับ แม้ว่าจะเล่นนัดกลางสัปดาห์ผู้เล่นอาจจะอ่อนล้ามาบ้าง แต่ว่าน่าจะฟื้นฟูได้เร็ว โดยเฉพาะซิโมเน่นั้นก็แหมมีการกระตุ้นลูกทีมที่ถือว่าสู้ได้กับทุกทีมอยู่แล้วนะครับ ก็เลยมองไปที่แอตมาดริดครับ มีโอกาสคว้า สาม คะแนนนะครับ อาจจะชนะไม่ขาดชนะไม่ทะลุ สองสาม ประตู เพราะว่าโดยธรรมชาติของทีมตราหมีนั้นมักจะทำประตูคู่แข่งได้ไม่มากนะครับ ต้องการผลซะมากกว่า หนึ่ง ประตูครับ ชนะแบบเฉือนๆคว้า สาม คะแนนสำหรับแอตเลติโกมาดริดก็เป็น สอง คู่ในเพจแอ๊ดดี้ชี้บอลเด็ดประจำวันเสาร์กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี